โอ้ย วันนี้มาเล่นเกม TF2 ดีกว่า อะไรเนี่ยทำไมปิงจัง เอ้า หลุดเกมเฉย ลองเข้าใหม่อีกทีก็ได้ เฮ้ย เป็นไรวะ เข้าใหม่อีกทีดิเมื่อกี้มีผีสิงวะน่ะ เอ้า อีกแล้ว โอ้โห ปิง1,000กว่า ใครจะไปเล่นได้ เอ้า เป็นไรเนี่ยเอเชียวะเนี่ย เออทุกคนเหมือนว่าวันนี้ผมมาเล่นเกมนี้นะ อีกแล้ว ซึ่งผมไม่รู้นะว่า ผมนั้นจะสามารถไปอีกโลกหนึ่งได้เปล่า เพราะว่าเขาบอกว่าอีกโลกหนึ่งมันก็มีนะ ซึ่งมันอยู่แถวๆนี้แหละ เขาบอกมันอยู่แถวๆนี้ อย่าไปสนใจเมดิกนะ ยังไง อยู่แถวนี้ โอ้ย โอ้ย ตื่นมาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย มิติไหนเนี่ย เดี๋ยว นี่มันเกม Melon Playground นี่ เฮ้ย อย่าจับดิ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เจ็บ โอ้ย เจ็บเลย เฮ้ย ทุกคนผมจะมาอยู่ใน Melon Playground แทนนะ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกม TF2 เหมือนเดิม ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะติดอยู่ในโลกนี้เมื่อไหร่ แล้วผมจะหาทางออกได้ไหม ถ้าหาทางออกได้เมื่อไหร่ ผมจะกลับไปเล่นเกม TF2 บ๊ายบาย